สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ICU นะครับ รวมทั้งวอร์ดต่างๆบนโรงพยาบาลด้วยว่าแต่ละวอร์ดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง คนไหนที่ต้องมาอยู่ใน ICU นะครับ แล้ว ICU เนี่ยจริงๆมันมีหลายประเภทนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง คนไข้คนไหนที่จะต้องไปอยู่ ICU แบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยทราบกันนะครับพบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องจัดลำดับความเสี่ยงความเร่งด่วน ความฉุกเฉินของตัวคนไข้ก่อนนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เพิ่งรับใหม่ หรือว่าคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลอยู่แล้ว ว่ามีอันตรายเพิ่มขึ้นแล้วจำเป็นจะต้องเพิ่มระดับการดูแลหรือเปล่านะครับ โดยก็จะมีตึกสามัญหรือวอร์ดสามัญทั่วไป ซึ่งพวกนี้ก็มักจะดูแลคนไข้กลุ่มที่อาการไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องรักษาในโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็มีความสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไข้อาการหนักกว่านี้มันก็จะต้องมีการส่งตัวคนไข้ไปอยู่ในวอร์ดซึ่งสามารถที่จะดูแลได้ใกล้ชิดเพิ่มขึ้นนะครับ วอร์ดทั่วๆไปสามัญเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่ไม่ได้มีปัญหาทางด้านสัญญาณชีพนะครับ เช่นความดันยังคงปกติดีอยู่นะครับ อาจจะสูงอาจจะต่ำบ้างแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตที่จะต้องใช้ยาอะไรพิเศษนะครับ ก็อยู่ในตึกสามัญได้นะครับ เป็นปอดอักเสบที่ยังไม่มีการต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือใช้ออกซิเจนขนาดสูง พวกนี้ก็อยู่บนวอร์ดสามัญได้นะครับ หรือการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถอยู่บนวอร์ดสามัญ เช่นผ่าไส้ติ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือผ่าเนื้องอกที่มันเป็นไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีการที่จะต้องทำอะไรพิเศษนะครับ พวกนี้ก็สามารถอยู่วอร์ดสามัญได้นะครับ แต่ทีนี้ก็จะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความฉุกเฉินเพิ่มขึ้น จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพิ่มขึ้น หมายความว่าอาจจะต้องมีพยาบาลมาดูบ่อยเพิ่มขึ้นนะครับ พยาบาลที่ตึกบางบางที่ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีจำนวนพยาบาลต่อคนไข้ที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะไม่เท่ากับกรณีแรกนะครับ ตรงนี้ทางการแพทย์เราจะมีเรียกว่า step down unit นะครับ step down ก็คือจริงๆมันแปลว่าคำว่า step down จาก ICU นะครับ หมายความว่าปกติวอร์ดสามัญหรือตึกสามัญเนี่ยจะเป็นขั้นที่เราดูแลได้ไม่จำเป็นจะต้องมากมายขนาด เอ่อ ICU หรืออย่างอื่นนะครับ แต่ก็จะเป็นการดูแลทั่วๆไป แต่ถ้าต้องการได้รับการดูแลเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่วิกฤตถึงขั้นต้องลง ICU เนี่ยก็จะสูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าเป็น step down นะครับ บางคนอาจจะงงว่าสูงขึ้นทำไมถึงเรียกว่า step down ซึ่ง step down เนี่ยมันแปลว่าการที่เราลงไปข้างล่างนะครับ step down เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา เราไม่ได้มุมมองจากคนที่อยู่ตึกสามัญนะครับ เรามุมมองจาก ICU นะครับ ICU มองลงไป ก่อนที่จะถึงวอร์ดสามัญก็จะมีอยู่ตรงกลาง ซึ่งเรียกว่า step down unit นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่โรงพยาบาลเลยครับ เพราะว่าขีดความสามารถในการดูแลคนไข้กลุ่มที่วิกฤตหนักขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็ไม่เท่ากันในแต่ละโรงพยาบาล แล้วก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นในโรงพยาบาลทางต่างจังหวัดที่มีทั่วๆไปเนี่ยบางครั้งไม่มีตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งจะมีการปนกันระหว่างคนไข้ที่หนักปานกลางกับหนักธรรมดานะครับ จนกระทั่งหนักมากหนักมากนี่เข้า ICU ที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างกลาง ซึ่งก็จะต้องดูแลกันไปเท่าที่เรามีทรัพยากรนะครับ บางครั้งเนี่ยก็เห็นใจจริง ๆ เนื่องจากว่าบางครั้ง คนไข้เนี่ยอาการหนักมากๆนะฮะสำหรับผมนี่คือตอนช่วงที่ใช้ทุนอยู่ที่ประเทศไทยวอร์ดสามัญเนี่ยก็จะมีการปนระหว่างคนไข้อาการหนักด้วยนะครับคนไข้อาการหนักจนกระทั่งต้องใส่ท่อช่วยหายใจนี้ก็อยู่ที่ตึกสามัญเลยนะครับอันนั้นเป็นกรณีของต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดจริงๆ ก็คือจะต้องย้ายคนไข้ลง ICU เนื่องว่าเนื่องจากว่าเราจะต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าด้วยความจำกัดของทรัพยากรที่ประเทศไทยมันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลซึ่งสามารถที่จะมีหน่วย Step Down Unit ได้แยกออกมาต่างหากนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการที่ดูแลสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โดยทั่วๆไป ถ้าหนักจริงๆ เช่นว่าจะต้องใช้ยาพิเศษที่ต้องปรับระดับตลอดเวลา จะต้องดูแลอยู่ทุกนาทีคือ หนึ่ง คนเนี่ยอาจจะต้องมีพยาบาลประจำเลย หนึ่ง คนนะครับ พยาบาลดูได้อย่างมากที่สุดก็คือ สอง คนใน ICU นะครับ จะไม่มีการพยาบาล หนึ่ง คนดู ห้า เตียง สิบ เตียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับใน ICU เนี่ยคือคนหนึ่งดูคนไข้ สอง คนเท่านั้นนะครับ จะไม่มีมากกว่านี้นะครับ อาจจะมีมากกว่าในบางกรณีพิเศษจริงๆ เช่นตอนโควิดเนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคนไข้มันล้นนะก็ต้องทำไปนะครับ โดยทั่วๆไปจะเป็นพยาบาล หนึ่ง คนไข้ สอง นะครับที่เราดูแลใน ICU นะฮะ คนไข้ที่ใน ICU เนี่ยจะต้องมีอะไรที่เราจะต้องตรวจตลอดเวลา เช่น ความดันโลหิตเนี่ยเขาเปลี่ยนตลอดเวลา เราจำเป็นจะต้องดูวัดความดันโลหิต เช่นเราจะใส่สายเข้าไปทางเส้นเลือดแดงที่ข้อมือนะครับ เพื่อที่จะวัดความดันตลอดเวลา แทนที่เราจะมาวัดมือ วัดด้วยเครื่องที่เป็นตัวเครื่องวัดความดันที่มันเหมือนเป็นสายเป็นปลอกหุ้มแขนแล้วก็บีบเข้าไปนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตัวนั้นใน ICU เท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างแต่ว่าบางครั้งเราจะต้องวัดที่หลอดเลือดแดง หรือว่ามีความจำเป็นจะต้องให้ ยาบางตัวนะฮะในสายสายที่เข้าไปในเส้นเลือดดำใหญ่ เช่นบริเวณคอตรงนี้เป็นต้นนะครับจะมีมีสายอันหนึ่งที่เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ เราก็จะให้ยาพิเศษทางนี้นะครับ พวกนี้ที่ต้องดูแลใกล้ชิด หรือว่าใช้ท่อช่วยหายใจ ใช้เครื่องช่วยหายใจส่วนใหญ่จะต้องอยู่ใน ICU นะครับ ICU เนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทนะครับ หลายๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินแค่ว่า ICU แล้วใส่ท่อช่วยหายใจนอนอยู่ใน ICU นะฮะ แต่ ICU เนี่ยแยกเป็นหลายประเภทด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น Medical ICU หรือ ICU อายุรกรรมนะครับ ICU ย่อมาจาก Intensive Care Unit นะครับ Intensive ก็คือแปลว่าเราจะต้องเข้มข้นในการดูแลนะครับ Intensive นี่คือเราเหมือน intensive course นะครับ ที่เวลาที่เราจะติวสอบเข้าอะไรเนี่ยจะมี intensive course ใช่ไหมที่ประเทศไทย ที่นี่เวลาเรียก ICU ก็เป็น intensive care unit นะครับ unit ก็เป็นหน่วยนะครับเป็นหน่วยเป็นห้องที่เรารับคนป่วยที่หนักๆเข้ามานะครับ ใน ICU เนี่ย medical ICU หรืออายุรกรรมนะครับ ICU อายุรกรรมตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่คนไข้ไม่ได้รับการผ่าตัดนะฮะไม่ได้มีความเฉพาะเจาะจงอะไรมากมาย แต่ว่าดูเรื่องทั่วๆไป เช่นคนไหนที่อยู่ในนี้บ้างนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น มีปอดอักเสบรุนแรงนะครับ อาจจะต้องใช้ท่อช่วยหายใจ มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดที่เรียกว่า sepsis หรือ septicemia หรือบางครั้งมีอาการความดันต่ำเช่น septic shock อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องอยู่ใน ICU อายุรกรรมนะครับ มีตับวายรุนแรงนะครับ เช่นว่าไปกินสมุนไพรบางตัวมาแล้วตับวายรุนแรงเนี่ยก็จะต้องอยู่ ICU อายุรกรรมเป็นต้นนะครับ หรือว่ามีการเกิด เกิดการกรวยไตอักเสบรุนแรงอ่ะก็จะอยู่ในกลุ่มพวกนี้เป็นต้นนะฮะแต่ทีนี้ ใน ICU ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นอีกก็อาจจะมีการแยกไปเช่น ICU ทางระบบประสาทนะครับบางคนที่มีการผ่าสมองด้วยเหตุผลต่างๆเช่นว่ามีอุบัติเหตุทางสมองแล้วมีเลือดออกในสมองหรือว่ามีกระเปาะเลือดแตกอยู่ในสมองอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นสโตรกก็คือมีสมองขาดเลือดฉับพลันนะครับจากเส้นเลือดที่สมองมันอุดตันไปมีอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็จะไปอยู่ใน ICU ระบบประสาทนะครับซึ่ง ICU ระบบประสาทเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเขาจะแบ่งมากน้อยแค่ไหนโดยทั่วๆไปคนคนที่แบ่งก็จะมีก็ต้องมีหมอที่ดูด้านนี้โดยเฉพาะนะครับทางอเมริกาเนี่ยจะมีไม่ใช่แค่หมอระบบประสาทนะครับที่ดูแต่จะต้องเป็นหมอที่เฉพาะทางก็คือเป็นหมอ ICU ที่ดูระบบประสาทได้หรือไม่ก็ต้องเป็นหมอระบบประสาทที่ดู ICU ได้หรือไม่ก็ต้องเรียนทั้งสองสาขาถึงจะสามารถดูใน ICU ระบบประสาทได้นะครับเพราะว่าบางครั้งมันมีการปนเปกันทั้งโรคทางอายุรกรรมซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาเป็นหลักกับโรคทางศัลยกรรมซึ่งจะต้องใช้การดูแลด้วยการผ่าตัดเป็นหลักนะครับก็จะมีการปนเปไปแต่ว่าพวกนี้ก็จะไปอยู่ในอายุรกรรมระบบประสาทหรือว่าทางภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Neuro ICU Neurological ICU นั่นเองนะครับ อ่าก็เป็นกลุ่มพวกนี้กลุ่มโรคของหัวใจอ่าก็จะมี ICU ของเขาเองซึ่งเรียกว่า ซี ซี ยู นะครับหรือ Cardiac Care Unit Cardiac ก็หัวใจนะ Care Unit ก็เป็นการดูแลนะครับหน่วยดูแลหัวใจโดยเฉพาะซึ่งพวกนี้ก็จะดูแลหัวใจที่อาจจะมีลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดหัวใจนะครับหัวใจวายต่างๆนะครับลิ้นหัวใจรั่วรุนแรงที่ไม่สามารถที่จะดูแลอยู่ที่ตึกธรรมดาได้นะครับจะต้องดูแลใกล้ชิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะต้องมาดูใน ใน ICU หัวใจโดยเฉพาะนะครับตรงนี้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างของที่ผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็จะมี มีหน่วยพิเศษเลยนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าเป็น cardiothoracic ICU นะครับพวกนี้จะเป็น ICU ที่มีเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเยอะแล้วก็แล้วก็กลุ่มที่จะต้องใช้เครื่องช่วยร่างกายแบบชนิดแปลกๆเช่นเครื่อง เอคโม นะครับเครื่องปอดหัวใจเทียมนะเครื่องหัวใจเทียมนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น แอล วี เอ ดี อาร์ วี เอ ดี นะครับพวกนี้ก็จะต้องอยู่ใน ICU cardiothoracic หรือศัลยกรรมทรวงอกและหลอดเลือดนะครับในภาษาไทยแต่ว่าที่ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยมีตรงนี้ มากนักนะครับเฉพาะบางโรงพยาบาลเท่านั้นที่มีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เฉพาะมากๆนะครับเราจะต้องมีการแยกไปนะครับ นอกเหนือจากนี้บางโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะหลายๆอย่างนะฮะเช่นปลูกถ่ายตับเนี่ยก็จะมีอย่างช่วงที่ผมเรียนอยู่เนี่ยโรงพยาบาลที่ผมทำงานสมัยตอนเรียนเนี่ยก็จะจะมี ICU โรคตับโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ปลูกถ่ายตับเยอะๆพวกนี้ก็จะมี ICU ดูเรื่องคนที่มีตับวายแบบฉับพลันเนี่ยก็จะไปอยู่ในกลุ่มนี้นะครับอาจจะต้องเตรียมผ่าตัดตับฉับพลันหรือผ่าตัด เพื่อที่จะปลูกถ่ายตับเนี่ยก็จะอยู่ใน ICU กลุ่มนี้นะครับ ถัดมาที่เจอง่ายๆก็คือ ICU ศัลยกรรมอ่าพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆแล้วคนไข้เนี่ยไม่สามารถให้ไปอยู่ในวอร์ดธรรมดาได้มันจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดพวกนี้ก็จะอยู่ใน ICU ศัลยกรรมนะครับเช่นบางคนที่จะต้องผ่าตัดมะเร็งแล้วผ่าเปิดช่องท้องเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีปัญหาต่างๆได้เช่นความดันโลหิตไม่คงที่อาการเจ็บป่วยอาการปวดเมื่อยอาการที่เขาหายใจไม่ได้ในช่วงที่หลังผ่าตัดเสร็จจำเป็นจะต้องใช้ท่อช่วยหายใจเครื่องช่วยหายใจก็จะอยู่ใน ICU ศัลยกรรมเป็นต้นนะครับ ทีนี้ก็จะมี ตึกพิเศษบางอย่างเช่นตึกผู้ป่วยผู้ที่ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับพวกนี้จะมีความเฉพาะพิเศษเลยเพราะว่าปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยในช่วงที่ไขกระดูกมันยังไม่สามารถที่จะ เข้าไปในร่างกายแล้วก็ก่อเกิดเซลล์ต้นกำเนิดใหม่ได้ในช่วงนั้นคนไข้เนี่ยจะไม่มีภูมิต้านทานเหลือเลยแม้แต่น้อยเดียวคือเป็นศูนย์เลยครับ ดังนั้นกลุ่มผู้ปลูกถ่ายไขกระดูกหรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าที่เขาที่เราเรียกว่า hematopoietic stem cell transplantation เนี่ยนะครับก็จะต้องไปอยู่ในตึกซึ่งมีการดูแลเรื่องความสะอาดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทุกๆคนที่เข้าไปในห้องนั้นเนี่ยจะต้องมีการใส่ชุดอวกาศนะครับเต็มยศเลยไม่สามารถเดินเข้าไปแบบแบบปกติได้เพราะคนเหล่านี้เนี่ยคือเขาไม่มีภูมิต้านทานอะไรนิดอะไรหน่อยเขาจะป่วยหนักเลยนะครับอาจจะเสียชีวิตได้นะครับดังนั้นคนที่ปลูกถ่ายไขกระดูกหรือปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดก็จะมีตึกเฉพาะของเขาแล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดอาการช็อกอาการหนักก็จะมีหน่วยพิเศษที่เราดูแลเรื่องพวกนี้เป็นหลักซึ่งจะเป็นบางครั้งก็เป็น ICU อายุรกรรมนะครับบางโรงพยาบาลที่เด่นหน่อยก็อาจจะมี ICU เฉพาะผู้ปลูกถ่ายไขกระดูกโดยตรงเลยก็มีนะครับ อ่าตรงนี้คือการดูแลในแต่ละหน่วย ICU จะมีความแตกต่างกันตามความเฉพาะของตัวโรคที่เรามีนะครับ นอกจากนี้ถ้าเป็นในเด็กก็แน่นอนว่ามี ICU เด็กด้วยนะครับ ICU เด็กก็รับหลากหลายถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆก็อาจจะแยกเหมือนผู้ใหญ่เลยเช่น ICU ศัลยกรรมเด็ก ICU อายุรกรรมเด็กอย่างเงี้ยนะฮะที่ไม่เหมือนกันนะครับ และที่สำหรับของเด็กเนี่ยมีพิเศษไปกว่านั้นอีกคือเวลาทารกแรกคลอดนะครับที่จำเป็นจะต้องอยู่ในตู้อบเนี่ยเราจะเคยได้ยินว่าลูกคลอดมาแล้วตัวเหลืองอยู่ในตู้อบพวกนี้ก็จะเป็น ICU ของเด็กแรกคลอดอีกตีอีกต่อหนึ่งนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า neonatal ICU neonate ก็คือเป็นเด็กแรกคลอดนะครับ ICU ก็ intensive care unit นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นเด็กที่อาจจะมีความผิดปกติแต่กำเนิดนะครับทำให้ระบบหายใจที่ที่มีเนี่ยไม่ไม่ดีพอนะครับที่จะหายใจเองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเด็กนะครับหรือบางคนคลอดออกมาก่อนกำหนดเยอะๆนะครับการหายใจทุกอย่างก็ยังไม่ปกตินะฮะความดันก็ไม่ดีนะครับหรือมี ปอดแตกปอดรั่วหัวใจมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องอยู่ใน ICU ของเด็กแรกคลอดหรือ เอ็น ICU นะครับ Neonatal ICU นั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นความหลากหลายของ ICU หลาย ๆ อย่างที่เรามีนะครับ อันนี้ผมพูดผิวเผินมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าโดยสรุปจริง ๆ ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยเราแบ่งเป็นขั้น ๆ ตามความเร่งด่วนของคนไข้ว่าจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ต้องใกล้ชิดมาก แต่ว่าต้องอยู่ในโรงพยาบาลก็จะเป็นวอร์ดสามัญหรือตึกสามัญนะครับ ถ้าต้องดูแลใกล้ชิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกที่อยู่ใน step down unit นะฮะ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยจำเป็นต้องดูแลแบบตลอดเวลาเลยเนี่ยจะต้องอยู่ ICU ละนะครับ แล้ว ICU เนี่ยก็จะมีการแยกไปตามความถนัดความเฉพาะทางของโรคที่มี แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่มีด้วย แล้วก็ความเชี่ยวชาญของแต่ละโรงพยาบาลด้วยนะครับ ICU ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดเนี่ยบางโรงพยาบาลไม่มีเลยนะครับ มีแต่ ICU รวมหนึ่ง ICU เท่านั้น แล้วดูแลคนไข้เด็ก คนไข้ศัลยกรรม คนไข้ อายุรกรรม อย่างตอนที่ผมทำงานใช้ทุนที่ประเทศไทยใน ICU ตอนนั้นที่ดูเนี่ยคือรวมหมดทุกอย่างเลยนะครับ มีมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนผ่าตัดคนคนตั้งครรภ์คนท้องมีหมดทุกอย่างนะครับอ่า ฉะนั้นพวกนี้ก็แยกไปตามปกตินะฮะถ้าเรามีทรัพยากรครบทุกอย่างอ่ะก็จะเริ่มมี ICU หลากหลายแล้วครับ บางโรงพยาบาลก็จะมี ICU ชนิดที่แปลกๆหน่อยนะฮะที่ที่อื่นไม่มีก็มีนะครับ อ่า ก็โดยสรุปมีอายุรกรรมนะครับ ICU ศัลยกรรม ICU ศัลยกรรมประสาท ICU ศัลยกรรมทรวงอกและหัวใจหลอดเลือดนะครับที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกเครื่องปอดหัวใจเทียมเครื่องหัวใจเทียมต่างๆนะครับ ICU ที่ดูแลเด็กแรกคลอดอ่ะมี ICU ดูแลเด็กโต มี ICU คนท้องก็มีนะครับ อันนี้คนท้องโดยเฉพาะก็จะมี ICU ของเขานะฮะ ICU ศัลยกรรมระบบประสาทนะก็มี ICU บางที่ก็จะมีเรื่องของผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ปลูกถ่าย พวกเซลล์ต้นกำเนิด หรือผู้ปลูกถ่าย ไขกระดูกเป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็อาจจะมีเฉพาะเจาะจง บางที่ที่เก่งด้านการดูแลพันธุกรรมเนี่ย บางครั้งเด็กแรกคลอด หรือว่าเด็กที่โตขึ้นมาแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีความผิดปกติทางด้านพันธุกรรมบางอย่างนะครับทำให้เขาจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลแบบ เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับ พวกนี้ก็จะต้องเป็นนักพันธุศาสตร์ที่เป็นเป็นหมอทางด้าน genetic หรือว่าเป็นหมอทางด้านพันธุวิทยาเนี่ยเขามาดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่ามันจะดูแลยากลำบากคนทั่วไปก็จะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ดังนั้น การดูแลเนี่ยจะต้องใช้ผู้ที่เชี่ยวชาญ ก็อาจจะมี ICU แยกไปของเขาอีกต่างหากนะครับอ่าพวกนี้ก็หลากหลายเลยเท่าที่เท่าที่อธิบายให้ฟังนะครับ คนไหนที่สงสัยด้านนี้เนี่ยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือหมอจะเป็นคนประเมินก่อนว่าคนไข้จำเป็นจะต้องเข้า ICU หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเข้าไปมันก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ไปสิ้นเปลืองทรัพยากรอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ โดยทั่วไปเราก็จะดูแลแล้วแล้วแต่ทรัพยากรของโรงพยาบาลและความหนักของคนไข้นะครับ บางคนไข้เนี่ยก็ในช่วงแรก อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เนี่ยป่วยหนักขนาดนี้ทำไมถึงไม่ลง ICU ไปเลย เพราะว่าอะไรหมอไม่อยากให้ลง ICU ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราไม่มีใครอยากจะไปเจอปัญหานั้นนะฮะ ถ้าเราเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลในตอนแรกเนี่ย เราอาจจะประเมินว่าโอเคเขาอาการที่ มีการคงที่พอจะอยู่ใน อยู่ในวอร์ดสามัญได้ แต่ว่าต่อมาเกิดมีอาการป่วยมากขึ้น เราก็จะต้องมีการยกระดับการดูแลให้สูงขึ้นเป็นต้นนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ